สวัสดีครับสวัสดีแม่พี่ทุกคนครับผมมาครับผม
น้องโบ๊ทแม่ติดตามให้แล้ว
สวัสดีครับน้องมานะ
แม่ติดตามให้แล้วแม่บอก
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ครบ ครบเลยแม่วันนี้ครบเลย
เอ้านึกว่ามานะนอนอยู่เปก็เลยนอน
มีคนไข่อีกแล้วมื้อนี้มีแต่คนไข่
เอาผู้ใดนึกว่าจะพุ่มโป่งนอนก็สิมาใครนะ
นี่ก็เป็นแล้ว เหลือเราอยู่พี่เดี๋ยวว่าติดตัวแต่ว่า
ที่เอ่อใครวะ
เดี๋ยวติดกันโด
เป็นไข่แล้ว
ยังไม่หายเหรอทำไมยังใส่หน้ากากอยู่
ไม่ไม่เข้าโฆษณา
ยังไม่หายกลัวเพื่อนติดด้วย
อันนี้ก็ครบเลยนะแม่ติดตามให้
ขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามจากแม่ครับผม
รับรองฮอตพันแน่ๆมือ
โอ้สาธุเด้อ
ตื่นนอนขึ้นขึ้นขึ้นเลยแม่แม่ฝากช่องพี่โบ๊ทด้วยนะครับ ผมจะครบหนึ่งพันแล้วก็จะแซ่บ
อยากไล่สดน้ำมูลเหรอ
ติดตามให้แล้วค่ะน้องโบ๊ท
กินข้าวหรือยัง
สวัสดีจ้าพระเอกน้อยพระเอกใหญ่สู้ทุกคน
พ่อกับเว้นมามากินตำบักหุ่งน้ำกันพรุ่งนี้มากินตำส้มตำนะกินตำส้มตำไปกิน
ติดตามให้แล้วจ้าอุ้ย
น้องส่งเรา
รับรองมีคนขึ้นแน่เก้าร้อยวันนี้
ฮะ
ขึ้นแน่ๆเก้าร้อย
เอานะ
วันนี้ขึ้นเก้าร้อย
เนาะ
หมายถึงช่องพี่ขึ้นเก้าร้อยแน่วันนี้
พี่อ่านวิดีโออยู่ ไม่รู้ว่า น่าจะมาม่านี่นะครับผม
กำลังใจรถไทยติดตามให้แล้วจ้าขอบคุณครับแม่
อ่า ถ้าเราไปเสือนั่นเนี่ยไปเสือนประแดกกันไม่เรียนมาทำ
เมื่อเราจะไปซื้อปลาแดกมาใหม่เองเพราะว่าตำไปเค็มกับเค็มเอามาได้เค็มจืดเนาะพี่บุญแล้วเป็นยังไงก่อน
เนี่ย มันมัน
มันไม่อร่อยใช่ไหม
พี่บ่ค่อย ส่วนหลายตำแต่ปลาแดกมาเรียนมันใส่แซ่บ
อุ้ยนี่ไงมีแม่แม่ติดตามไว้ตั้งเยอะแล้ว
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่ครับอ่าขอบคุณหลายครับ
มาหน้าเหนื่อยไหมแม่ถามว่าเหนื่อยไหมพี่โอมฝากช่องด้วยจ้าโอมฝากช่อง
ครับผมฝากช่องนะครับผมธนาลำเพิ่น
ครับ
Official ครับ
โอมธนาลำเพลิน Official ครับ ฝากช่องฝากฝากช่องโอมธนาลำเพลิน Official แล้วก็โบ๊ทวรรณภูมิลำเพลิน Official ด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆทุกการติดตามนะครับเด้อนะครับมาลาร้องเพลงมีเสียงบ่ล่ะลูกอะนะแม่ว่า
เสียงน้องกันยังขาดขาดอยู่เราแหบๆนิดนึงแต่ว่าก็เสียงดีขึ้นแล้ว
แย่ว่าอะไร
คือทำไมยังวะ
วันหลังให้ลูกชายมานะตำให้กินนะ มานะตำอร่อยบอก
เออแม่บอกว่ามาลาตำส้มตำอร่อยใช่ไหม
แม่มานะตำผมตำอร่อยบอกผมมาดูได้เลย
ที่สุดอยู่หมองนี้แหล้วส้มตำ
เออ
ตำไม่กินนะ
แม่ติดตามให้แล้วนะครับทุกคนน้องโค้ดโอ้
พรุ่งนี้มากินด้วยกันเขาครัวเลยครับมึง
แม่
คืน
น้องโอมติดตามให้แล้วจ้า
พรุ่งนี้มาซ้อมรำก็เดี๋ยวพี่ไปซื้อปลาแดกให้น้องมานาตำสู่กินเขากินทั้งหาดเลย
เออ พรุ่งนี้นะครับจะไปซื้อปลาร้ามาเอง
ครับ
แล้วก็ให้น้องมานะ
เตรียมเครื่องให้ด้วยนะสับ
ได้
แล้วก็
มะละกออะไรด้วยนะ
ต้องมีขนมเส้นพร้อม
ได้ ขนมเส้นซื้อขนมเส้นมาเลย กินด้วยกันเรา
แมน ต้องมีมะละกอด้วยใช่ไหมแล้วก็มีครบทุกอย่างให้น้องมานะตำให้กินพรุ่งนี้
ทำเรากินน้ำกันเลย พรุ่งนี้ซ้อมรำเนาะ
สำหรับมันสิมาไลฟ์สดผมมงเหรอแม่แม่รอดูเลยครับพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ดูนะครับแม่ก็จะถ้าไม่ได้ไลฟ์สดก็จะถ่ายคลิปครับประมาณช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายๆก็แซ่บ
เออตำ มันอะไร พอมื้อนี้ตำกินมันบ่สะใจนะครับ เพราะว่า ปลาแดกกันว่านี่ อะฮะ
น้องมานะพ่อค้าส้มตำไทย
นี
ต้องให้มานะ
่
ต้องให้น้องมานะตำให้กินดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนครับแม่แม่
เห็นแล้วนะครับผมเห็น เห็น
เมื่อได้ซื้อมื่อได้ซื้อปลาร้ามาเลยซื้อปลาแดกมาเลย
เห็นมือส้มตำแล้ว เออ
ปลาแดกขนมเส้น
อ๋อ พระเอกลบเอ๊ยพระเอกโอม
ตำบักหุ่งยังครบเลยแม่แม่
เป็นจั่งใดก่อมื้อนี้ เห็นนอน
และคัน
บ่ทันบ่ทันได้ตื่น
มาเบา
เอาจะเพลงกันแบบเสียงเป็นตั้งแต่
ที่เป็นข้าว
เริ่มอันเริ่มจะเกมแล้วครับ
ยังไม่แหบ
มองมองเสียงนี่มันแล้วมัน
ขับรถตามคน
เอา
บ่ม่วน
ในบ้านนี่
ถ่ายรูปน้องไปแล้วก็ไม่เอาลง
เออ
ปวดหัวเลย ยังไม่เอาลงอยู่จะเอาลง
สิลงคนสิหลังเปิดวงสิลงหลังเปิดวง จะลงหลังเปิดวงเลยเหรอ
อุ้ยมือปิดวงพุ่นแล้ว
ปลาทอดหมกไว้แท้พ่อวัดบอกว่าอร่อย
อันนี้เรานั่งบ่ได้บ่วะ ทาสีใหม่ครับ
น้องพีจะดีมาจังเลย
ตามสัญญานะครับผม
รับรองหนึ่งพันแน่
ขอบคุณขอบคุณแม่ ๆ นะครับผมทุกการติดตามเด้อนะครับผม ฮอด ฮอด 1,100 เร็วๆบักหล่าสิได้ฟ้าวไลไลฟ์สดนำหมู่นะครับผม
ติดตามให้เราจะน้องโบ๊ท น้องโบ๊ทน้องโอมทุกคนเลยนะคะ
อยากไลฟ์สดนำหมู่แล้ว
ติดตามครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับผัม
บ
แม่แม่บอกว่าไปฉีดยาอีกเข็ม ซึ่งพี่ก็เจ็บเพราะเฮ็ด
ใช่ ตอนนี้ยังบ่เซาเจ็บดากอยู่แม่ๆเอ้ยสงสารผมเนี่ย
เออเอออีดี ยาแรงจริง ยังไม่หายเลย
เข็มตะบักใหญ่
วันนี้ลกก็ยังไม่หายลกก็ไปฉีดเหมือนกัน
ฉีดมา คันยามันแรงตัวนี้ ตัวนี้ พี่ยังเจ็บเจ็บข้างนี้บ่เซา
เจ็บ ท่านในเศร้าเลย
ฉีดมาเป็นเกือบสองอาทิตย์แล้ว
ป้าจะไปอีกขาหนึ่งกับยางบ่ได้พุ่นแล้วแม่ถ้าไปฉีดยาอีกเข็มหนึ่งคือยางบ่ได้เลย
เข็มคุณหมอแฮ่งยาวจะเอาไปยายาจะมาเตรียมหลอดเนาะ
เออ
ยาหลายตัวเฮีย
ยามันแรง ฉีดมาแล้วปวดเดะ
อุ๊ยแม่แม่จะสามร้อยแล้วพักคนเมืองเมืองหลาย
ย้านย้านได้เข็มนี่
เป็นคนย้านเข็มบ่
ย้าน
กลัวเข็มเนาะ
บ่ย้านแต่ว่ามันมันปวดมันบ่ได้เจ็บ
มันสิเจ็บจี๊ดแต่ยามฉีดเนาะ กับยามเร่งยาใส่จั่งซี้นะ <laughs> อ้าว บ่มีผู้ใดเว้าหยังเลยบ่
ตอนแรกบอกว่า ตอนแรกอัดไอ้ลงตอนแรกอันไลฟ์สดใหม่ๆบอกว่า ถ้าถ้าถ้าถึงหนึ่งร้อยจะมาจะพามาให้น้องมานะ
สองร้อยเออสองร้อย
จะพามาหาน้องมานะวันที่ที่ครบแล้ววันที่จะไว้ว่าสองร้อยตอนนี้สิสามร้อยแล้ว
เออ
ฟังผมแบบยกนี่ขึ้น
สามสิบเจ็ดสิบสามสิบเนาะ
อะไร
ตอนกลางวันกลับไปไหนไปห้องเหรอ?
เจ็ดสิบสามสิบเนาะ ใช่ไหมหมายถึงเจ็ดสิบสามสิบใช่ไหม
เห็นแต่ขี่รถ
อะไร
ทรงผม
อืม
ยกขึ้นเจ็ดสิบสามสิบ
ทำมันเต้ายอง
แบบไหนอะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศการซ้อมนะครับแม่ๆบรรยากาศของการซ้อม
แต่ว่าพี่พี่ลบไทยต้องทำตรงนี้อย่างเดียว ต้องมี
เพิ่นนะครับผม เมื่อคืนฝนตกนะครับผม ฝนตกไหลเข้ามาฮอดในนี้นะครับผม จื้นเบิดนะครับ ไหลเข้ามาฮอดในนี้ แล้วก็แบบฝนมันสาดลงนี่นะครับผม สาดลงนี่ ไหลเข้ามาในใต้ตารางเวทีเบิดเลยครับผม
นี่อยู่บึงกาฬดิตามตรงเราเป็นคนบึงกาฬ
อืมอันโอมอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
เป็นลูกปูนาคาได้นี่
ไอเรา อ๋อ
อา พี่สาว ครับ สวัสดีครับ
เนี่ยเขาอยากสิงน่ะ
ว้าชุดก็งามเนี่ยสวัสดีพี่แบงค์นะคร
โมแมน มาหายักษ์
สวัสดีครั
บั
บส่อง
ชุดแล้วเหรอครับ
มาหายักษ์มาหายักษ์
บ่ได้เฮ็ดใส่ชุดเก่า
เอ้าอ๋อชุดที่ว่าถ่ายโปสเตอร์เหรอ
ใส่ชุดเดิม
อืม
บ่มีเงินตัดใหม่คือพระเอกโบ๊ท
โอ้ยอย่าว่าเถอะครับ นี่ก็บ่มีคือกันสีใส่นะพี่เจเจนั่นล่ะปักหลายโพดโพ
อะไร
ชุดน่ะแหมปักจะว่าเหลี่ยมยบๆเหรอ
เดี๋ยวมีซ้ายเพชรเก่าเท่านั้นนี่
บ่มีช่องว่างไงนี่
เออ ลอกจนเฮียไปแล้วกระซางเขาเนี่ยจะมาถือไฟมันจะไหนมันก็เหลี่ยมพวกเรา
แม่น
เออ เขาบอกว่าอุ้ยอีนี่เพชรลอกหรอกได้กดเพชรตามปีที่แล้วคุณ
นานเขาก็ยางว่าถึงเดียวเขาก็ยางว่าวันไม่ไม่ยกยก
เกี่ยวหยังกับเพชร
กูยังมาทายคลิปจะกิน
แต่หน้าไฟยังบ่ส่อง
แต่คือได้ยินเฮ็ด
ต้องคือ
เฮ็ดประเด็นบ่
เออเกือบก็แหกลอดแหกหยังนี่อัน
พระเอก พระเอกกด
แต่หน้าไฟยังบ่
ซุ่มดีดิ
เออแต่
ส่อง
เออ
ไฟยังมาซองหนาเนาะ
ส่องเกิบพุ่น
ซองเกือบ ให้แน่ปีนี้เป็นเกือบแล้ว
พระเอกกดทำไมแม่แม่ไปคอมเมนต์นะครับ
อะไรคอมเมนต์อะไร
เป็นเกือบแบบ
เห็นที่แม่แม่คอมเมนต์เนาะ
คอมเมนต์อะไร
อ๋อพระเอกกดเป็นกระเทยบ่ลูกกันมา
อิเลเตีย
ไพ่แพ้
จังได
ฮะ
รอยเผือด้วยนี่
ฮะ
ไอ้แค่มีมีเมีย
แม่ว่าหยอก
เป็นค่ะ จบ
เออเอา
เป็นยางอ่ะ
กระเทย
เป็นยาก
เป็นกระเทยค่ะจบ
เป็นยักษ์
กระเทยยาก
เป็นยักษ์ค่ะ
เออ
เป็นกระเทยยากค่ะ เป็นกระเทยที่สวยที่สุดในโลก
มันละอีอ้วน
เออ
มาแต่เด้อ
เออ
อะไรนะ
มาแต่มาแต่
ตรงนั้นพี่หนึ่งมันเป็นขัด
โอเคครับผม
ตอนปีแล้วเป็นคัน
ขอบคุณแม่ๆนะครับขอบคุณทุกการติดตาม
ปีกายมาสอบมันพึ่งคืออย่างที่ได้ทาเต้นใช่ไหมเออ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เออเออเออปีนี้ได้เอลออนมาสั่ง
เออ
พี่นี่ตัว
เดี๋ยวเลิกเลิกคบ
เออเออเออ
เลิกคบแล้วเพราะว่าพ่อพี่ไม่ให้คบกับกระเทย
อะไรนะ
พ่อที่บ้านบอกว่าแอนตี้มาก
ว่าไง
พ่อพ่อบอกว่าไม่ให้คบกับกระเทยครับ
เพราะว่าไม่พวกกระเทย
ครับ
เสียใจฉันไปเก็บมาแสดงออกค่ะ
ที่ว่าแอนตี้เรื่องพวกนี้มาก LGBTQ
โอเคครับพี่น้องครับผมยังไงนะครับผมขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามนะครับอะไรครับผม
โอ้ใจหลายโนโบ กินพ่อใจหลายนอนหยิบเปิดหยิบเปิดมากนั่น
มาแต่เดี๋ยวมาเพี้ยคอยพี่เปา
แค่เนี่ยจะเมาหรอบังคับ
เอาบางที่ละเอา ไม่ได้ทำอะไรนะ
ทำว่าคุยเนาะ
เออ ไม่ได้ทำอะไรนะ
ผู้ครับบอผมว่ากล่าวบอกไหม
มาแต่เดี๋ยวเพี้ยคอยมาแต่เดี๋ยวมีความสุขแล้วนี่
นั่นแรงอยู่ดิ ช่วงนี้แอบแรงอยู่นะ แอบฝากผู้กัดอ่ะ
มามาแต่เดี๋ยวเพี้ยมาแต่เดี๋ยวอยากกด
เดี๋ยวเจ๊ก่อน
มีความสุขโหลด
ตัดต้นเข็มก่อนมันมาตัดต้นโคนเข็มมาดิกันไกลมันเขา
ไม่
สี่ค่ะตอนนี้
นี่นี่มันมีบางคนที่แบบว่า มาเรียนเย็บคิดตันเพื่อไปเย็บชุดให้แฟน
ผู้ใดล่ะ ปักมือปักหยังบ่ล่ะ
โบอาจจะชอบคนอวบๆก็ได้
ฮะพี่ชอบอมกวบ
เขินอ่ะเขินแทนอ่ะ
ชอบแบบว่าสไปที่ไหล่กว้างๆกันเหรอ
มันดูน่ารักเนาะ
โอเคครับพี่น้องครับผมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกการกดติดตามจากแม่แม่พี่ๆสุโขสุขคนนะครับผม
มันดูน่ารักเนาะ ความรักของปีศาจ
ฝากช่องบักลาน้ำแน่กันละกันครับผมโมวลำภูมิลำเพลิน Official ขอให้ครบหนึ่งพันเร็วๆเด้อนะครับผมสีแดงไลฟ์สดกับน้องมานะเร็วๆนะครับผมวันนี้อยากไล่น้ำมูลแล้วมูลไล่ได้เบิดแล้วนะครับขอบคุณหลายๆกันละกันครับเจ้ามันนี่บักลาไปแล้วครับ
แอบเขินแอบตัวเล็กตัวน้อย เอา พ่อบนการเนาะ